เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เองครับ Starbucks เขาก็ได้ประกาศขายธุรกิจกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในจีนแผ่นดินใหญ่ครับให้กับกลุ่มทุนท้องถิ่นที่ชื่อว่า โปยูแคปิตอล แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องประหลาดใจเลยก็คือว่าเพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากนั้นเนี่ยนะครับร้านต่างๆอ่ะมันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือจากเดิมเนี่ยนะครับที่เราเข้าไปนั่งใน Starbucks ใช่ไหมเราก็จะได้ยินเสียงเพลงตะวันตกฟังสบายๆชิวๆใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเพลงป๊อปจีนจังหวะเร็วๆแล้วก็เร่งเสียงดังสุดๆไปเลยชาวเน็ตนะครับเขาก็เลยตีความกันเลยครับว่านี่น่ะมันน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนเลยครับที่เรียกว่ารีบเข้ามาแล้วก็รีบออกไปซะคืออยากให้ลูกค้านะครับรีบดื่มแล้วก็รีบไปนั่นเองครับเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนจนหัวข้อเกิดอะไรขึ้นกับเพลย์ลิสต์ใหม่ของ Starbucks เนี่ยนะครับถึงกับติดเทรนด์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับลูกค้าประจำร้านหลายคนก็บ่นเลยนะครับบอกว่ากลิ่นอายหรือบรรยากาศที่คุ้นเคยเนี่ยมันหายไปหมดแล้วตอนนี้คาเฟ่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับร้านชานมไข่มุกในเมืองเล็กๆมากกว่าแล้วกลุ่มคนที่เคยมองว่า Starbucks เป็นที่ที่จะไปนั่งแช่ทำงานได้เนี่ยก็อาจจะหาที่หลบภัยแบบนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้วทีนี้ครับพอเรื่องมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมชาวเน็ตก็เลยเริ่มคาดการณ์กันสนุกปากเลยครับปล่อยมุกตลกโปกฮากันอย่างสร้างสรรค์เลยทีเดียวว่าอีกไม่นานน่ะเมนูคงจะมีน้ำเต้าหู้ร้อนกับปาท่องโก๋มาขายกันแน่ๆบางคนก็ล้อไปไกลเลยนะครับบอกว่าใครล่ะจะไม่นึกว่าปาท่องโก๋น่ะมันจะมากินคู่กับกาแฟได้หรือบางคนก็เซลครับว่าเดี๋ยวก็มีเต้าหู้เหม็นทอดมาขายอีกแน่ๆเลยเนี่ยไปจนถึงเมนูที่มันพิสดารมากๆอย่างลาเต้ผัดสตอมอคค่าปลาเปรี้ยวหวานชีหูหรือกระทั่งอเมริกาโน่พริกน้ำมันฉ่าโอ้โหคิดกันไปได้นะเนี่ยผู้คนเขาก็มองนะครับว่าปรากฏการณ์นี้นะครับมันคือสิ่งที่เรียกกันว่าการแข่งขันแบบย้อนศรครับคือ Starbucks เนี่ยนะครับเขากำลังปรับลดตัวเองลงมาให้สู้กับคู่แข่งอย่าง Luckin Coffee โดยยอมทิ้งอุปกรณ์ระดับ high-end แพงๆไปใช้ระดับของกลางๆแทนครับพวกเขาหั่นราคาลงมาลดค่าส่งแบบกระหน่ำแถมยังเสิร์ฟให้เร็วเหมือนกับสายฟ้าฟาดเลยทีเดียวคือในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบนี้นะครับพวกเขาเองก็ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่ตลาดระดับล่างครับจนมีชาวเน็ตบางคนนั้นออกมาเตือนเลยนะครับว่าทุนต่างชาตินะครับก็กำลังถอนตัวออกไปอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวแล้วก็เตรียมรับมือกับคูปองอาหารยุคคอมมูน สองจุดศูนย์ ในอนาคตได้เลยแหมอันนี้ก็พูดเกินไปไกลไปหน่อยเหมือนกันนะครับเรื่องมันยังไม่จบเท่านั้นครับเพราะว่า Starbucks อ่ะเขายังได้เปิดเผยแผนในอนาคตอีกว่าจะขยายสาขาในจีนให้ถึง สองหมื่น แห่งโอ้โหซึ่งก็หมายความว่าในทุกเมืองระดับอำเภอเนี่ยนะครับจะมีร้าน Starbucks มากกว่าเจ็ดร้านนักวิเคราะห์ครับเขาก็มองกันเลยครับว่าด้วยราคาเฉลี่ยต่อแก้วที่สูงกว่าสามสิบหยวนหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะครับที่เมืองระดับอำเภอเนี่ยจะรองรับไหว แม้แต่แบรนด์ราคาประหยัดอย่าง Costa Coffee เองก็ยังกำลังเผชิญกับสภาวะการเติบโตที่ติดขัดอยู่เลยครับ ทีนี้ถ้า Starbucks เขาจะผลักดันเรื่องนี้จริงๆนะครับ พวกเขาก็จะต้องลดราคาลงแบบมหาศาลเลย แต่ระบบต้นทุนของ Starbucks เนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับการลดราคาหนักขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชม เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาอ่ะจะเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินงานไปเลย ชาวเน็ตนะครับเขาก็เลยตั้งคำถามกันเลยครับว่าอ้าวถ้าโมเดลธุรกิจมันเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้ว Starbucks อ่ะจะยังเป็น Starbucks อยู่อีกหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนต้องการร้านกาแฟแบบ Luckin Coffee เพิ่มมากขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า Starbucks นั้นจะไม่ใช่แบรนด์เดียวครับที่กำลังปรับตัวครั้งใหญ่ หลังจากที่ Starbucks ปรับโฉมไปแล้วเนี่ย Burger King ก็เดินรอยตามมาดีๆเลยครับ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทแม่ก็ประกาศว่าจะขายหุ้นประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการดำเนินงานในจีนให้กับ ซี พี อี หยวนเฟิง ซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ของจีนเหมือนกัน นี่คือการปรับตัวเข้าสู่ท้องถิ่นอย่างเต็มรูปแบบเลยครับ หลังจากที่อยู่ในตลาดจีนมานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยทาง ซี พี อี หยวนเฟิงเขาก็สัญญานะครับว่าจะเพิ่มจำนวนร้าน Burger King ในจีนเป็น สอง เท่าภายใน ห้า ปี แล้วก็มีรายงานด้วยครับว่า Centurion Capital ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Luckin Coffee ก็กำลังประเมินเล็งๆอยู่ครับว่าจะเข้าซื้อ Costa ด้วยหรือเปล่า ในขณะเดียวกันนะครับ Yum Brands เจ้าของพิซซ่าฮัทเนี่ยเขาก็ประกาศนะครับว่ากำลังทบทวนกลยุทธ์อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่จะขายกิจการด้วยนะครับ ปิดท้ายกันด้วยไอศกรีมฮาเกนดาสครับที่บริษัทแม่เขาอ่ะก็มีแผนจะขายการดำเนินงานร้านค้าในจีนเหมือนกัน หลังจากที่โอ้โหตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบมาเนี่ยครับเขาก็ปิดร้านในจีนไปแล้วประมาณกว่า แปดสิบ แห่งเลยทีเดียว แต่ท่านผู้ชมครับไอ้กระแสการถอนตัวของทุนต่างชาตินั้นน่ะมันก็ไม่ได้มีแค่ในอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะครับ ในเดือนสิงหาคมก็มีรายงานว่าดีแคทลอนที่เขาเป็นยักษ์ใหญ่ในด้านอุปกรณ์กีฬาจากฝรั่งเศสนี่นะครับก็กำลังวางแผนที่จะขายหุ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจจีนเหมือนกัน แม้ว่าทางดีแคทลอนนะครับเขาจะยังไม่ออกมายืนยันก็ตามครับ แต่ข่าวลือนี้มันก็ดูมีมูลนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา ผลประกอบการของดีแคทลอนในจีนก็ลดลงเรื่อยๆเลยครับ ร้านค้าขนาดใหญ่ในเมืองหลักๆ อย่างเป่ยจิงเซี่ยงไฮ้ก็เริ่มลดขนาดพื้นที่ลงไปแล้ว หรือไม่ก็ปิดตัวไปเลย รายงานการเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันชัดเจนเลยนะครับว่ากำไรสุทธิในจีนน่ะมันลดลงฮวบฮาบไปถึง สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในรอบเกือบ สี่ ปีเลยทีเดียวครับ เรื่องราวก็คล้ายๆกันเลยครับกับอีเกียยักษ์ใหญ่เฟอร์นิเจอร์จากสวีเดนก็มีข่าวลือเหมือนกันครับว่ากำลังจะขายศูนย์การค้าสิบแห่งในจีน จากเหตุผลนะครับก็คาดการณ์กันว่ามันน่าจะมาจากแรงกดดันทางด้านการเงินของบริษัทแม่นั่นแหละครับ เพราะว่ากำไรสุทธิของทั้งกลุ่มในงบประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ลดลงไปถึง สี่สิ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยอดขายของอีเกียในจีนปี สองพันยี่สิบสี่ ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันต่ำกว่ายอดขายในปี สองพันสิบเก้า กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับอีเกียเขาก็เปิดร้านค้าเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเก้า เป็น สามสิบเก้า แห่งและนั่นหมายความว่ายังไงครับมันก็หมายความว่ายอดขายต่อร้านน่ะมันกลับลดลงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกันปีต่อปีแหมภาพมันก็เริ่มชัดมากขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมว่ากระแสการถอนตัวครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าการเมืองระหว่างประเทศนะครับแต่ทว่าปัจจัยหลักๆนะครับมันก็คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนี่แหละครับแล้วก็การที่ตลาดผู้บริโภคกำลังปรับตัวลงคือยังไงล่ะครับคือแบบว่าผู้บริโภคที่อายุน้อยลงเนี่ยเขากำลังหันมานิยมการประหยัดแบบสุดขั้วภาคส่วนร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าก็เลยเป็นกลุ่มแรกๆแหละครับที่จะได้รับผลกระทบไปเต็มๆทีนี้นะครับถ้าเราอ่ะลองมาดูที่ตลาดกาแฟเป็นตัวอย่างก็ได้ครับแบรนด์ท้องถิ่นอย่าง Luckin Coffee แล้วก็ Cotti Coffee นี่นะครับเขากำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ค่อยๆลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของยักษ์ใหญ่ต่างชาติไอ้กลยุทธ์ เก้าจุดเก้า หยวนต่อแก้วหรือประมาณ ห้าสิบ บาทไทยนี่นะครับของ Luckin น่ะมันก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆไอ้การแข่งขันที่รุนแรงแบบนี้นะครับมันทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของ Starbucks ในจีนลดลงแบบฮวบฮาบเลยจากจุดสูงสุดที่เคยทำได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็เหลือเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับแต่ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ชาวเน็ตหลายคนเขากังวลกว่าเลยนะครับก็คือว่าหลังจากที่แบรนด์ต่างชาติเหล่านี้เนี่ยถูกขายให้กับบริษัทจีนไปแล้วเนี่ยพวกเขาจะรีบปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นอย่างรวดเร็วเลยครับแล้วก็จะกระโดดเข้าร่วมสงครามการแข่งขันตัดราคาภายในประเทศผลที่ตามมาเลยก็คืออะไรครับผู้บริโภคเนี่ยอาจจะไม่ได้รับประสบการณ์หรือว่าบรรยากาศที่มันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งแบรนด์ต่างชาติเหล่านี้เคยนำเสนออีกต่อไปนั่นเองแต่อาจจะต้องเผชิญกับรูปแบบการต่อสู้ด้วยการตัดราคาที่เหมือนเหมือนกันหมดยุคสมัยของบรรยากาศหรูหรานั่งสบายนี่นะครับมันกำลังถูกแทนที่ไปด้วยอาหารราคาถูกแบบสั่งกลับบ้านแล้วก็การผุดขึ้นของร้านค้ารสชาติท้องถิ่นท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับการที่บริษัทต่างชาติเขาขายกิจการออกไปนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเอาตัวรอดของเขานะครับแต่สำหรับผู้บริโภคแล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการหายไปอย่างเงียบๆของวิถีชีวิตบางอย่างด้วยเหมือนกันแต่ท่านผู้ชมครับไอ้คลื่นการถอนตัวของบริษัทต่างชาติออกจากจีนนั้นน่ะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเท่านั้นครับผมสังเกตนะครับว่าการอพยพของบริษัทในภาคเทคโนโลยีแล้วก็บริการนั้นน่ะมันดูเหมือนจะรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดเสียยิ่งกว่านั้นอีกครับเพราะว่าเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนครับ เอส เอ เอส Institute ที่เขาเป็นบริษัทซอฟต์แวร์สัญชาติอเมริกันนะครับก็ได้ถอนตัวออกจากจีนอย่างรวดเร็วเลยครับโดยเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด สี่ร้อย คนนี่ถือเป็นการถอนตัวโดยสมบูรณ์เลยนะครับของยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่เขาอ่ะดำเนินงานในจีนมานานถึง ยี่สิบห้า ปี แล้วก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมครับเจนเซนหวง ซี อี โอ ของ NVIDIA ครับก็ออกมายอมรับเองเลยครับว่าเนื่องจากไอ้การควบคุมการส่งออกของสหรัฐเนี่ย NVIDIA ก็เลยถอนตัวออกจากตลาดจีนโดยสมบูรณ์เลยครับโอ้โหท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับส่วนแบ่งการตลาดในจีนที่เคยมีถึง เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือศูนย์ในเดือนมีนาคมก็เช่นกันครับ ไอ บี เอ็ม ก็ได้ประกาศเพิ่มเติมว่าจะปิดบริษัทย่อยในจีน ซึ่งอันนี้นะครับมันก็เป็นการดำเนินการต่อเนื่องมาจากการที่เขานะครับปิดแผนกการวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ในจีนไปเมื่อปีที่แล้ว และยิ่งตอกย้ำแนวโน้มการแยกตัวออกจากกันให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ล่าสุดครับมีรายงานว่า General Motors ก็ได้สั่งการให้ซัพพลายเออร์หลายพันราย ค่อยๆแบบว่าเลิกใช้ส่วนประกอบที่ผลิตในจีนออกจากห่วงโซ่อุปทานแล้วครับ โดยพวกเขาอ่ะมีเป้าหมายสูงสุดเลยก็คือการเลิกพึ่งพาจีนโดยสิ้นเชิงครับแหมมันก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าการเคลื่อนไหวนี้น่ะมันจะส่งผลกระทบต่องานในกลุ่มซัพพลายเออร์นับหมื่นๆตำแหน่งเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มียอดขายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่สามนั้นก็ได้ย้ายฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าบางส่วนไปยังโรงงานในเวียดนามแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามราคากับยักษ์ใหญ่รถ อี วี ในท้องถิ่นอย่าง บี วาย ดี รวมไปถึงไมครอนครับที่จะหยุดจัดส่งชิปเซิร์ฟเวอร์ให้กับศูนย์ข้อมูลของจีน และเดลที่กำลังเดินหน้าย้ายฐานการผลิตแล็ปท็อปไปยังเวียดนามและเม็กซิโก จะเห็นได้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับบริษัทต่างชาติก็เร่งใช้กลยุทธ์การแยกตัว โดยได้รับผลกระทบจากทั้งสงครามการค้า การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง และการแข่งขันในท้องถิ่นที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ มันเริ่มมีสัญญาณชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับว่าความเชื่อมั่นในนักลงทุนต่างชาติในจีนนะครับก็กำลังลดลงอย่างน่าใจหาย มันมีรายงานนะครับจาก สองพันยี่สิบห้า China Business Report ครับจากหอการค้าอเมริกันในเซี่ยงไฮ้เขาชี้ครับว่ามีบริษัทอเมริกันกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่ยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสในจีน ซึ่งถือเป็นระดับต่ำสุดในรอบ สี่ ปีเลยนะครับ และมีเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังคงมองว่าจีนเนี่ยเป็นเป้าหมายในการลงทุนอันดับต้นๆแต่ไอ้ตัวเลขที่มันน่าตกใจยิ่งกว่านั้นนะครับ มันมาจากข้อมูลของสำนักงานบริหารเงินตราต่างประเทศของจีนเองเลยครับ ที่เปิดเผยว่าในไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบห้า การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ มันมีมูลค่าเพียงแค่ แปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองครับ ตัวเลขนี้เนี่ยมันลดลงอย่างน่าตกใจถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับจุดสูงสุดที่ หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า แสนล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง พูดง่ายๆนะครับก็คือแค่ สาม ปีเท่านั้นนะครับ เงินทุนน่ะมันก็หดตัวลงเหลือน้อยกว่า หนึ่งในสิบ แต่จุดต่ำสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยทีเดียว นี่คือการพลิกกลับครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ จากที่จีนเนี่ยเคยเป็นแหล่งดึงดูดเงินทุนทั่วโลก ตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเสี่ยงสูงไปซะอย่างนั้นแหละ และก็ดูเหมือนว่านี่ครับมันจะไม่ใช่การลดลงแบบกระทันหันนะครับแต่มันเป็นการล่มสลายทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว จนบางคนนะครับเขาก็คาดการณ์กันเลยครับว่าเมื่อสรุปยอดทั้งปี สอ องพันยี่สิบห้า เราก็อาจจะได้เห็นตัวเลขการไหลออกสุทธิเป็นครั้งแรกก็เป็นไปได้ท่านผู้ชมครับในปีนี้เนี่ยครับอุตสาหกรรมที่เห็นการถอนตัวรุนแรงที่สุดเขาก็ว่าเป็นกลุ่มยาและบริการสุขภาพเลยครับคือนอกจากผลกระทบในเรื่องของสงครามการค้าหรือว่าภูมิรัฐศาสตร์แล้วนะครับปัจจัยสำคัญเลยก็คือระบบการจัดซื้อแบบศูนย์รวมของรัฐบาลจีนครับที่ทำให้ราคายามันดิ่งลงอย่างหนักเลยทีเดียวประกอบกับการแข่งขันที่ดุเดือดจากบริษัทยาในท้องถิ่นอีกแหมมันก็เลยกลายเป็นบริษัทยาต่างชาตินะครับพากันถอนตัวไปแล้วครับตัวอย่างเช่น GlaxoSmithKline ครับยักษ์ใหญ่จากอังกฤษนะครับเขาก็ขายหุ้นที่เหลือในกิจการร่วมค้าเป็นการยุติความร่วมมือที่ทำมาเกือบ สี่สิบ ปี หรืออย่างซูมิโมโตะฟาร์มาของญี่ปุ่นก็ประกาศขายธุรกิจในจีนปิดฉากการดำเนินงาน สามสิบ ปีเหมือนกันครับสถานการณ์นั้นมันยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อทางการจีนนั้นประกาศยกเลิกยามากกว่า แปดสิบ รายการซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นของต่างชาติแล้วก็พบนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ จีนได้หยุดการขึ้นทะเบียนยานำเข้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ชนิดแล้วครับและพอมันเป็นแบบนี้นะครับชาวเน็ตจีนจำนวนมากก็เริ่มไม่ไว้วางใจยาที่ผลิตในประเทศนะครับแล้วก็หันไปหาช่องทางซื้อยาในต่างประเทศแทนโดยมีประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยแหละครับกลายมาเป็นตัวเลือกแรกๆเลยเพราะว่าเดินทางง่ายแล้วราคายาเนี่ยก็ถูกกว่าการซื้อยาแบรนด์เนมในจีนเสียอีกมันก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งครับที่เขาอ่ะเป็นคนที่คลุกคลีในวงการเกี่ยวกับบริษัทยาต่างชาตินะครับเขาก็ได้ออกมาแบ่งปันมุมมองในระดับที่แบบว่าค่อนข้างจะลึกขึ้นไปอีกครับเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะเข้าใจจุดนี้แล้วนะครับหลายๆอย่างมันก็จะสมเหตุสมผลขึ้นทันทีเขาตั้งคำถามครับว่าทำไมผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์ต่างชาติอย่างซีเมนส์หรือว่าแม้แต่ จี อี ถึงกำลังออกจากตลาดจีนเขาก็ได้บอกนะครับว่าเราต้องเข้าใจฉากหลังที่มันใหญ่ที่สุดของตลาดจีนก่อนนั่นก็คือเศรษฐกิจแบบวางแผนที่มันมีอยู่บนพื้นฐานของนโยบายแห่งชาติมันน่ะไม่ได้ทำงานด้วยกลไกตลาดเสรีเหมือนที่เราคุยกันนะครับและนโยบายแห่งชาติที่ว่านั้นน่ะก็คือการทดแทนด้วยของในประเทศนโยบายนี้ครับเขาถูกออกแบบมาให้เวลาบริษัทต่างชาติประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีในการทำเงินแต่ในช่วงเวลานี้เองครับจีนก็จะสะสมเทคโนโลยีและเรียนรู้กฎเกณฑ์ต่างๆไปเรื่อยๆและในที่สุดบริษัทต่างชาติก็จะถูกผลักดันออกไปอยู่ดีนั่นเองครับเขายังอธิบายด้วยนะครับว่าตรรกะนี้เนี่ยมันก็ใช้ได้กับอุตสาหกรรมยานยนต์เช่นกันซึ่งมันก็อธิบายได้ครับว่าทำไมบริษัทรถยนต์ตะวันตกเขาถึงกำลังดิ้นรนอย่างหนักในจีนมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของกลยุทธ์รถไฟฟ้า อี วี เท่านั้นนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือโมเดลการทำกำไรนะครับมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองครับบริษัทตะวันตกเองนะครับเขาก็จะมุ่งเน้นการทำเงินจากกระเป๋าเงินของผู้บริโภคเลยใช่ไหมครับแต่ว่าบริษัทรถยนต์ของจีนในระยะแรกนั้นน่ะก็จะขับเคลื่อนด้วยเงินนโยบายหรือก็คือเงินทุนจากรัฐบาลนั่นเองครับทำให้พวกเขาอ่ะสามารถหั่นราคาได้อย่างดุเดือดโดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของกำไรเลยดังนั้นนะครับการที่เราอ่ะมองดูผิวเผินว่าบริษัทต่างชาตินั้นถอนตัวออกไปเพราะว่าปรับตัวเข้ากับสงครามราคาที่รุนแรงไม่ได้นั้นเนี่ยความจริงก็คือตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับการออกแบบนโยบายของจีนเนี่ยก็ไม่เคยตั้งใจให้พวกเขาปรับตัวเได้ในระยะยาวอยู่แล้วครับแต่ว่ามีความตั้งใจที่จะผลักพวกเขาออกไปอยู่เสมอนี่คือกับดักที่ออกแบบมาอย่างแยบยลเขาก็ได้อธิบายขั้นตอนของกับดักว่าขั้นแรกนะครับมันคือการใช้แรงงานราคาถูกแล้วก็ตลาดขนาดใหญ่เพื่อขุนครับขุนบริษัทต่างชาติให้เติบโตปล่อยให้พวกเขาอะลงทุนแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นต่อมาก็จะเริ่มดูดซับมูลค่าของพวกเขาออกมาผ่านการควบคุมกฎระเบียบการบังคับร่วมทุนหรือการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาและในที่สุดครับเมื่อถึงเวลาอันสมควรพวกเขาก็จะถูกเชือดโดยการใช้นโยบายการทดแทนด้วยของในประเทศและแรงกดดันต่างๆบังคับให้ขายทรัพย์สินในราคาต่ำหรือว่าถอนตัวออกไปโดยสิ้นเชิงและนี่นะครับก็คือโมเดลเศรษฐกิจแบบวางแผนบวกกับระบบทุนนิยมโดยรัฐที่มองว่าทุนต่างชาตินั้นเป็นเพียงแค่วัวนมชั่วคราวที่เมื่อรีดนมจนพอใจแล้วก็ถูกเชือดทิ้งการที่ตัวเลข เอฟ ดี ไอ ครับลดลงกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยมันจึงเป็นภาพสะท้อนของการที่ทุนต่างชาติตื่นรู้แล้วนั่นเองครับและนี่นะครับคือคำเตือนไปยังบริษัทอื่นๆที่ยังอยู่ในจีนว่าตลาดของจีนเนี่ยอาจจะไม่ใช่โอกาสแต่คือกับดักนั่นเองแหมท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เราได้ฟังกันมาทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาอ่ะสู้จีนไม่ได้แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะกลไกของตลาดนะครับมันก็ถูกออกแบบมาเป็นอย่างนี้นั่นเองครับขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วล่ะก็คิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เอาเปรียบใครก็ขอให้สมปรารถนานะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ